ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
ตีห้าหกนาทีแล้วค่ะกับเช้าวันใหม่วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีคุณฟังก็ที่กำลังติดตามชมไลฟ์สดและที่กำลังฟังสวพ FM เก้าหนึ่ง อยู่ด้วยนะคะเราจะมาที่ข่าวแรกของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันก็เป็นเรื่องของ บทสรุปนะคะของงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยทะลุล้านสะท้อนพลังซอฟต์พาวเวอร์ค่ะนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นความสำเร็จที่สร้างกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาตินะคะที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมากโดยความสำเร็จของงานนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศในการจัดกิจกรรมขนาดใหญ่ระดับโลกเท่านั้นแต่ยังชี้ให้เห็นว่าการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านวัฒนธรรมไทยอย่างมีประสิทธิภาพในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสายตาชาวโลกพร้อมทั้งส่งเสริมเศรษฐกิจรากฐานนะคะสนับสนุนผู้ประกอบการในภาคการท่องเที่ยวทั่วประเทศอย่างเป็นธรรมค่ะนายอนุทินยังบอกอีกด้วยนะคะว่าความสำเร็จของการจัดงานมหาสงกรานต์ระดับโลกซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะแสดงให้เห็นถึงความสนใจและกระแสตอบรับอย่างล้นหลามทั้งจากชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติจากจำนวนผู้ที่ร่วมงานทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะแยกเป็นชาวไทยจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบ คนและนักท่องเที่ยวต่างชาติอีก หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงการดึงดูดความสนใจจากทั่วทุกมุมโลกได้อย่างยอดเยี่ยม เจ็ดวันสงกรานต์ เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ครั้งค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันสี่ร้ อยเก้าสิบห้า คน และเสียชีวิต สองร้อยห้าสิบสาม รายที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้สรุปผลการดำเนินงานในด้านเรื่องของความปลอดภัยถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในช่วงควบคุมเข้มข้น เจ็ด วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน พร้อมทั้งมีการบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการดำเนินการในเชิงรุก ร่วมกันอย่างใกล้ชิดและเข้มข้น เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้ครอบคลุมทุกมิติค่ะควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี มุ่งเน้นในเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงหลักที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด และการไม่สวมใส่อุปกรณ์นิรภัย และให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการความดูแลนะความปลอดภัยรถจักรยานยนต์ ซึ่งถือว่าเป็นยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดนะคะ สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง เจ็ด วันของการรณรงค์ก็คือวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิต สองร้อยห้าสิบสาม ราย จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยมี หก จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดนครนายก พิจิตร ภูเก็ต ระนอง สตูล และสิงห์บุรี จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่พัทลุง มี หกสิบสาม ครั้ง จังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่พัทลุง หกสิบเอ็ด คนค่ะ และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่กรุงเทพมหานคร สิบเก้า ราย มาเติมเรื่องของกองปราบกันต่อนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไปรวบสองจิกโกรัวปืนกลางงานวัดส่งน้ำพระที่เมืองนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้ร่วมกันจับกุมตัวชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี และอีกคนหนึ่งก็เป็นชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนควรแก่พฤติการก็จับกุมทั้งสองคนนี้ได้หน้าห้องพักซอยรามคำแหงใหม่ ซอย สิบหก ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากทางศูนย์วิทยุโกรกพระค่ะ ว่ามีเหตุคนทะเลาะวิวาทกันและมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงได้รับบาดเจ็บถึงสามราย ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ ทราบว่า กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยนะคะทั้งสามคนได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วจากการสืบสวนก็พบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ได้ไปมีปากเสียงแล้วก็ไปทะเลาะกันกับวัยรุ่นกลุ่มผู้เสียหายภายในงานส่งน้ำพระในวัดภายในอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มีปากเสียงทะเลาะกันค่ะแล้วก็มีการใช้ปืนยิงใส่กลุ่มผู้เสียหายที่มีปากเสียงกันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายจากนั้นก็หลบหนีออกนอกพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะจากการตรวจสอบพบว่าชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องหารายแรกเนี่ยมีประวัติการทำผิดหลายคดีค่ะรวมทั้งมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นเสพและจำหน่ายยาเสพติดส่วนชายอีกคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ก็เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยเหมือนกันในเบื้องต้นทั้งสองผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนี้จริงค่ะ เรามาดูเรื่องของสรุปนะคะสรุปนะ การคุมเข้มในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยค่ะนะปรากฏว่ากรมคุมประพฤติสรุปเจ็ดวันสงกรานต์เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย หกพันสี่ร้อยห้า คดีนะคะกรุงเทพครองแชมป์เมาขับสูงสุดพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมคุมประพฤติเปิดเผยถึงสรุปยอดที่เป็นคดีเข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติในช่วงเจ็ดวันควบคุมเข้มข้นสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเฉพาะวันที่ สิบเจ็ด เมษายนวันเดียวเนี่ยนะคะมีสถิติคดีที่ศาลสั่งควบคุมประพฤติจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะคะและ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คดีแบ่งเป็นขับรถขณะเมาสุรา หนึ่งพันเก้าสิบห้า คดีติดอุปกรณ์ อี เอ็ม จำนวน สิบสอง รายขับรถประมาท สาม คดีและคดีขับเสพ เจ็ดสิบเก้า คดีติดอุปกรณ์ อี เอ็ม สาม รายยอดสะสม เจ็ด วัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนมีจำนวนทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยห้า คดีค่ะลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบแปด คดีซึ่งคิดเป็น สิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบ่งเป็น ขับขณะเมาสุรา หกพันหนึ่งร้อย คดีคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองเจ็ด ขับประมาท หก คดีคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ขับซิ่ง สอง คดีคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม และขับเสพ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คดีคิดเป็นร้อยละ สี่จุดหกสี่จังหวัดที่มีคดีเกี่ยวกับการขับขณะเมาสุราสูงสุดนะคะได้แก่อันดับหนึ่งกรุงเทพมหานครจำนวน สี่ร้อยหก คดีรองลงมาก็คือสมุทรปราการ สามร้อยห้าสิบเอ็ด คดีและเชียงใหม่จำนวน สามร้อยสอง คดีและเมื่อนำไปเปรียบเทียบสถิติคดีขับขณะเมาสุราสะสม เจ็ด วันเข้าสู่ระบบคุมประพฤติในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมีจำนวน เจ็ดพั หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คดี กับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกพันหนึ่งร้อย คดี ก็พบว่าคดีขับรถขณะเมาสุรามีจำนวนลดลง หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คดีค่ะ ก็คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสี่หก ในส่วนของการติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือกำไล อี เอ็ม ตามคำสั่งศาลในวันสุดท้ายของการควบคุมเข้มข้นมีจำนวน สิบห้า รายนะคะทำให้ยอดสะสม เจ็ด วันเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ราย ซึ่งจังหวัดที่ศาลสั่งติดอุปกรณ์ อี เอ็ม สูงสุดได้แก่จังหวัดสกลนคร กรุงเทพครองแชมป์อีกแล้วค่ะแต่ว่าเป็นแชมป์ในเชิงพลังบวกนะคะคราวนี้ก็ครองแชมป์จุดหมายปลายทางยอดนิยมเศรษฐกิจไทยก็ฟื้นตัวแข็งแกร่งขึ้นแท่นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะส่งผลให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยได้กลับมาคึกคักอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวค่ะข้อมูลจากทางสายการบินการจองที่พักและการเดินทางของศิลปินชื่อดังที่เข้ามาพักผ่อนในประเทศไทยก็ได้สะท้อนถึงการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนล้านบาทนะคะส่งผลให้ประเทศไทยกลับมาครองแชมป์เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านเศรษฐกิจก็คาดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวจะเติบโตถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปีค่ะโดยไตรมาสแรกไตรมาสแรกไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยนะคะจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามามากกว่า หกจุดหนึ่งห้า ล้านคนแล้วก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวรวมทั้งปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านคนโดยคาดว่าการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวตลอดปีจะสูงถึง สี่จุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทค่ะจากข้อมูลของเว็บไซต์ Airbnb ระบุว่าการค้นหาที่พักในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะตามมาด้วยพัทยาเชียงใหม่กระบี่และภูเก็ตสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยพัทยานี่เป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งในการค้นหาที่พักบน Airbnb ค่ะและนอกจากนี้ Airbnb ก็ยังได้เพิ่มการเข้าพักระยะยาวในประเทศไทยผ่านแคมเปญเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นด้วย เราไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีพายุถล่มที่แม่ริมทำให้ต้นไม้หักโค่นลงมาทับร้านค้ารถเก๋งและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายเมื่อช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะคะเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่ริมและอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ลมกระโชกอย่างรุนแรงนานกว่า สิบห้า นาทีทำให้ต้นไม้ใหญ่ไม่อาจจะต้านกระแสแรงลมโค่นลงมาหลายจุดค่ะโดยต้นฉำฉายักษ์ที่อยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามกับกองพลทหารราบที่เจ็ดก็โค่นลงมาทับร้านอาหารพังเสียหายรวมทั้งรถยนต์ในบริเวณดังกล่าวก็พลอยได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะมีรายงานว่าคนในร้านอาหารได้รับบาดเจ็บค่ะเป็นเด็กหญิงอายุสองขวบหกเดือนศีรษะแตกแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุสี่สิบสี่ปีก็มีบาดแผลตามร่างกายนอกจากนี้ต้นไม้ยังคงล้มทับรถคันหนึ่งที่ขับผ่านในขณะที่กำลังเกิดพายุก็เลยทำให้รถได้รับความเสียหายและคนในรถเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะเป็นชายอายุสามสิบสามปีและหญิงอีกคนหนึ่งนะก็อายุสามสิบสามปีได้รับบาดเจ็บค่ะหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ก็เข้าไปให้การช่วยเหลืออาการปลอดภัยนอกจากนี้ก็มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บในกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สามอำเภอแม่ริมถูกต้นไม้ล้มทับอีกสองรายทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปให้การช่วยเหลือส่วนอีกที่หนึ่งค่ะนี่ก็พายุถล่มเหมือนกันที่พัทลุงทำให้ต้นไม้เนี่ยไปทับศาลาริมทางสองผัวเมียที่นั่งหลบฝนอยู่นะคะก็นะหลบฝนอยู่ในขณะที่ต้นไม้ล้มลงมาเนี่ยคนที่เป็นภรรยาก็ถูกทับเสียชีวิตส่วนผู้ที่เป็นสามีก็วิ่งหนีหลบทันค่ะ ที่จังหวัดพัทลุงอำเภอป่าบอนเกิดเหตุการณ์พายุพัดต้นไม้ล้มทับศาลาริมทางในเขตพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลโคกทรายอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะก็พบว่าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับศาลาพังลงมาทับคนได้รับบาดเจ็บค่ะเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ได้ให้การช่วยเหลือปรากฏว่าเธอก็เสียชีวิตแล้วนะคะนะสำหรับหญิงที่เสียชีวิตนี้ก็คือนางสาวกาญจนาอายุสามสิบสองปีถูกศาลาทับร่างเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนะตัดกิ่งไม้แล้วก็รื้อซากศาลาร่วมกว่าชั่วโมงค่ะก็สามารถนำร่างของนางกาญจนาออกมาได้นอกจากนี้ก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยถูกต้นไม้ทับเสียหายด้วยทางด้านนายจิรยุทธ์อายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นสามีของ นางสาวนางกาญจนาผู้ตายเนี่ยค่ะก็บอกว่าตอนนั้นน่ะเกิดพายุฝนตกหนักมากตัวเองพร้อมด้วยภรรยาก็เลยเข้าไปหลบฝนที่ศาลาแห่งนี้แล้วจู่ๆต้นไม้ที่อยู่ติดกับศาลามันก็ล้มลงมาทับศาลาแบบไม่มีใครได้ทันตั้งตัวซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีชาวบ้านอีกคนนึงซึ่งอยู่ภายในศาลาด้วยกันนะคะก็วิ่งออกมาแต่ตัวนางกาญจนาเองวิ่งออกมาไม่ทันเธอก็เลยถูกศาลาทับร่างจนกระทั่งเสียชีวิต ตำรวจทางหลวงแจ้งข้อหาทั้งคู่เลยนะคะทั้งคนขับ บี เอ็ม ทั้งคนขับรถกระบะค่ะทางด้านลูกนักการเมืองก็โดนข้อหาเพิ่มไม่มีใบขับขี่ ที่สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจเอกกึกก้องดิษวัฒน์ผู้กำกับกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้ร่วมประชุมเพื่อติดตามคดี รถที่เบียดกันบนทางด่วนมอเตอร์เวย์นะคะระหว่างลูกนักการเมืองดังจังหวัดปทุมธานีกับคุณลุงคุณป้านะที่ได้ขับรถกระบะนะโดยตำรวจก็ แบ่งเป็นการทำคดีสองส่วนด้วยกันค่ะโดยตำรวจทางหลวงจะรับผิดชอบในส่วนแรกก็คือรถกระบะเบี่ยงเลนจากซ้ายไปขวาโดยไม่เปิดสัญญาณไฟจราจรส่วนรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ในเลนขวาไม่ได้มีการชะลอความเร็วทำให้เกิดการปาดกันขึ้นในเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็เตรียมจะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายตามพรบจราจรทางบกและทั้งสองฝ่ายก็มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทค่ะนอกจากนี้ในส่วนของลูกชายนักการเมืองก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะคะก็คือขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตเพราะตรวจสอบแล้วพบว่าใบอนุญาตหมดอายุตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะส่วนกรณีทะเบียนป้ายแดงของรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้มีการตรวจสอบแล้วพบว่านะมีตราปั๊มนูนแต่ตรวจสอบไม่พบในฐานข้อมูลค่ะจึงต้องส่งให้ทางกรมการขนส่งทางบกตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนทางด้านคดีอาญาฐานความผิดปลอมแปลงเอกสารทางราชการสภ.ลำลูกกาก็จะรับดำเนินคดีเบื้องต้นทางด้านผู้กำกับสภ.ลำลูกการะบุนะคะว่าเตรียมแจ้งข้อหาหนักแล้วเดี๋ยวเราดูเรื่องของเพลิงไหม้ นะที่ร้านทำเบาะย่านชุมชนนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามี เพลิงไหม้ร้านสมชายการช่างหรือร้านศรีเทวาการเบาะซึ่งอยู่ที่ถนนศรีเทวาซอยสี่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหลังจากที่เจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงก็พบว่าไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้ร้านทำเบาะดังกล่าวซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวห้าห้องอย่างรุนแรงค่ะไฟก็ได้ลุกไหม้บริเวณเครื่องเย็บเบาะนับสิบเครื่องยังมีรถจักรยานยนต์อีกสองคันนะคะแล้วก็มีรถยนต์ ฮอนด้า ที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้าก็ถูกไฟไหม้ด้วยนอกจากนี้นะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเข็นรถออกมาก่อนที่จะระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงค่ะก็ปรากฏว่าไฟเนี่ยได้ลุกลามไปติดบ้านพักสองชั้นที่อยู่ติดกันด้วยนะคะใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงได้สำหรับการสันนิษฐานนะเบื้องต้นเนี่ยนะคะนะของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถบอกได้ค่ะก็ต้องให้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งสำหรับค่าเสียหายในการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยก็คาดว่าหลายล้านบาททั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณสำหรับข้อความที่คุณผู้ฟังส่งมาเช้าวันนี้ด้วยเดี๋ยวเราเปิดดูที่ Facebook กันก่อนนะคะหน้าจอ Facebook ตอนนี้ก็จะมีของคุณศรีนินนำแต่โชคสวัสดีมาค่ะคุณเทพหนองหานสอสุรศักดิ์ฟาร์มหายไปนานนะคะนะมาสวัสดีทักทายแล้วก็ยังมีคุณจินนี่นะคะคุณจินนี่ปีชยาสวัสดีตอนเช้าเอ่อมี ใครอีกเนาะอ๋อคุณจินนี่บอกว่าเช้านี้บางนาฝนตกนะคะคุณจินนี่อยู่แถวแถวบางนาบอกตอนเนี้ยที่บางนาฝนตกแล้วนะส่วนของ YouTube นะคะนะของทางหน้าจอ YouTube นะก็จะมีของคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณพลาวมณีมียิ้มคุณอนบก็มาด้วยค่ะแล้วก็ยังมีคุณนภาพรคุณสุวัฒน์ยังอยู่ที่ยะลานะคะยี่สิบสี่องศาฝนยังไม่มีครับนะวันนี้ วันนี้จะใช้บริการการบินไทยบินเข้ากรุงเทพแล้วยินดีต้อนรับค่ะคุณเบียร์สวัสดีค่ะแล้วก็จะมีนะคุณอัมภัยซีคุณสกลอิทธิโชติคุณคนภูเขา ที เอช สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณสุรศักดิ์ฟาร์มนะมาทั้ง Facebook แล้วก็มาทั้ง YouTube ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณเจนสี่ก็บอกว่าตอนนี้ฟังอยู่ที่วิภาวดีขาออกนะครับนะตรงปั๊ม เอ็น จี วี ปตท ฐานทัพอากาศดอนเมืองชัดเจนครับคุณอรวรรณกดีโรจน์มาส่งกลับบ้านคุณไพวันอยู่ที่กบินบุรีสามสิบ สององศาค่ะคุณก้องอยู่ที่ปราจีนนะคะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะคุณก้องบอกว่าที่ปราจีนร้อนแล้วนะคุณ กำนันสุรพลบุญยศักดิ์ค่ะก็ยังอยู่ที่ มหาสารคามนะคะพยัคฆภูมิพิสัย ยี่สิบเจ็ด องศาขอบคุณสำหรับทุกๆน้ำใจด้วยอ่ะมี TikTok มาค่ะเอ่อ TikTok มาจากคุณเอ่อแม็กซ์เมล แม็กซ์เมลโตนะคะนะบอกว่าสวัสดีตอนเช้าๆค่ะนะคะอยู่แถวๆอ้อมน้อยน่าจะหมดแค่นี้แล้วนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะหมดเวลาแล้วสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง ทุกภาพของคุณมีความหมาย ทุกคลิปของคุณ